ลูกปลานี่ไม่สามารถกินลูกไรเป็นลูกไรตายได้นะครับ ลูกไรแช่แข็งก็กินไม่ได้นะ ไม่สมควรที่จะให้กินเลยนะครับเขาจะกินแต่ลูกไรเป็นๆลูกไรตัวใหญ่เนี่ยเขาไม่กินนะเขาจะกินลูกไรที่ออกมาจากลูกไรอีกทีหนึ่งเป็นลูกของลูกไรนะครับ สวัสดีครับพบผมในช่อง PN Betta Farm ครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูปลากัดนะครับ ที่เราย้ายลงมาจาก ขันนะครับแล้วมาอยู่ในบ่ออนุบาลได้อายุได้7วัน เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการดูแลนะครับ ลูกปลา7วัน หลังจากที่เราย้ายลงมาแล้ว เราต้องให้อาหารยังไง ต้องเลี้ยงเขายังไง แล้วตัวจะประมาณแค่ไหนแล้วผมจะให้อาหารชนิดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่บ่อที่1กันก่อนเลย ผมขออนุญาตเปิดไฟฉายนะครับ นี่เป็นอายุประมาณ7วัน น้ำผมจะใส่ประมาณ ครึ่งถังนะครับครึ่งกระมัง ประมาณครึ่งกระมังนะครับแล้วจะใส่เป็นใบหูฟาง จะ มีใบหูฟางผมจะใส่ประมาณกระมังหนึ่งก็จะใส่ประมาณ5ใบนะครับก็จะใส่ เพื่อปรับสภาพน้ำ ให้ปลาเรา ไม่เป็นโรคนะครับก็ปลาก็จะชอบ ถ้าใส่ใบหูฟางจะช่วยในเรื่อง น้ำให้เสียค่อนข้างช้ากว่าปกตินะครับ ผมก็จะใส่ลูกไลไว้เห็นไหมครับลูกไลก็ยังเป็นตัวอยู่เลย ลูกไลยังว่ายอยู่เลยครับ ที่ต้องที่ใส่ลูกไลไว้ตั้งแต่วันที่ย้ายมานะครับเพราะว่า ลูกไลเนี่ยเขาจะเป็นอาหารให้ลูกปลาเราได้ ถึง3วันเลยครับ3วันเราถึงได้ใส่หนหนึ่งเขาจะกิน เขาจะกิน เฉพาะลูกของลูกไลนะครับพ่อปลาก็จะกินลูกไลตัวใหญ่ลูกเขาก็จะกินลูกไลตัวเล็กที่ลูกไลออกลูกมาอีกทีหนึ่ง ผมจะทิ้งพ่อไว้อย่างเงี้ย อีก15วันนะครับก็ เพื่อให้พ่อดูแลศัตรูที่จะมาทำร้ายลูกปลาเรานะครับ ก็ผมก็เลยเอาพ่อไว้ลูกไลนะครับ เรามาดูบ่อนี้ ลูกไลนะครับเราก็ ไม่ควรใส่เยอะจนเกินไปนะเนี่ยผมก็ใส่ไม่ค่อยเยอะนะครับเพื่อนๆดูที่ตอนก้นนะ คือลูกไลที่ตายนะปลากินไม่ทันนะสังเกตดู ที่นอนก้นเนี่ย ผมว่า ถามผมว่า ให้ ไข่แดงต้มสุก น้ำเน่าไหม ก็ถึงเป็นลูกไลก็เน่าได้นะครับถ้าเราให้เยอะจนเกินความจำเป็นนะครับ ที่ผมต้องใส่น้ำเยอะ ครึ่งละกระมังหรือว่าเต็มกระมังเนี่ยเพื่อช่วยในเรื่องนี้นะครับเวลาเราให้อาหารไปแล้วเนี่ย ลูกปลาเราจะได้ไม่ เจอน้ำเสียน้ำเน่าเงี้ย ได้ไม่ร่วงง่ายนะครับไม่ร่วงง่ายกว่าปกติ ลูกปลาก็ตัวค่อนข้างใหญ่ เล็กน้อยละ นะครับ สังเกตเห็นนะครับ ลูกปลาทั้งนี้ ก็จะประมาณนี้ น้ำเนี่ยหลังจากเนี้ย ผมจะคอยเติมอย่างเดียวเลยจะไม่เปลี่ยนน้ำ คอยเติมจนถึง อายุลูกปลาได้15วันถ้าน้ำเราไม่เสียนะครับ ถ้าน้ำเราไม่เน่าไม่เสียก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะก็คอยเติมเรื่อยๆไปเพราะว่าลูกปลาเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำได้ก็ตั้งแต่ต่อเมื่อเขาอายุได้15วันนะครับให้เขาตัว ใหญ่กว่านี้แข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับเราถึงจะค่อยเปลี่ยนน้ำเขานะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายให้อาหารอย่างเดียว ถ้าเป็นพวกไข่แดงต้มสุกก็ให้ทุกวันนะครับแต่ถ้าเป็นพวก ไรแดงไรฝุ่นอะไรพวกนี้ก็ ให้3วันครั้งหนึ่งไม่ต้องให้ทุกวันนะครับถ้าให้ทุกวันเนี่ยไปสะสม ลูกไรเนี่ยเขาจะอยู่ในน้ำได้ไม่เกินจาก3วัน ถ้าไปสะสมในพื้นด้านล่างเนี่ย ทำให้น้ำเน่าเนี่ย ก็ลูกปลาก็ร่วงได้เช่นกัน พ่อปลาก็จะอยู่ทุกกระมังเลยนะพ่อปลานี่จะเป็นคอก multicolor เวลาเขากินอิ่มแล้วเขาก็จะมาลอยตัวอยู่หน้าน้ำกันลูกปลา มาลอยตัวหน้าน้ำกัน ครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มาดูบ่อนี้ มาถึงบ่อนี้ก็จะเป็นคอกของ Galaxy นะ
เราตัดมาชมชั้นชุดนี้กันนะครับชั้นชุดนี้เป็นชั้นแนวตั้งนะครับตัวชั้นจะเป็นไม้สนนอก โดนน้ำได้ปกตินะครับเป็นไม้เนื้อแข็งไม้ไม่ยุ่ยไม่พองนะครับผมจะพ่นแลกเกอร์เสริมให้2รอบนะครับชุดนี้ก็จะวางแนวตั้งติดไฟ LED นะครับจากด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับติดทั้งหมด3ชั้นเลยนะครับ สวยงามเลยครับ ไฟเราจะเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องต่อหม้อแปลงเพิ่มนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับ42นิ้วความลึกด้านใน5นิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นนะครับ36นิ้วนะครับตัวนี้จะตั้งได้ไม่เพียงข้างฝาก็ตั้งได้นะครับก็จะฐานค่อนข้างใหญ่นะครับตั้งได้สบายนะครับ มาพร้อมกับโหลขนาดความกว้าง4นิ้วยาว4นิ้ว สูง6นิ้วนะครับจะเป็นโหลขนาด446เป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกจะหนา3มิลนะชุดนี้จะวางโหลได้ชั้นละ10ใบนะครับได้โหลทั้งหมด30ใบครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามไหมล่ะครับ เราตัดไปชมคลิปกันต่อเลย
เป็นข้อของ Galaxy วันนี้ก็เช่นกัน การเตรียมน้ำนะครับ ผมจะเตรียมน้ำไว้ ประมาณ 1-2 วันนะประมาณ 1-2 วันนะครับเตรียมน้ำไว้ก่อนประมาณ 1-2 วัน แล้วผมก็จะใส่เกลือสมุทร1กำมือใส่เกลือสมุทร1กำมือ แล้วก็ใส่ใบหูฟางไปกำมังหนึ่งก็ใส่ประมาณ 4-5 ใบเลย ใบหูฟางเนี่ยเป็น แทบที่จะขาดไม่ได้นะครับในการเพาะปลากัดและในการอนุบาลลูกปลาเราต้องมีใบหูฟางให้ลูกปลาด้วยนะ ใบหูฟางจะช่วยยับยั้งการเน่าของน้ำให้น้ำเสียค่อนข้างช้าลง มากเลยนะครับ นี่ก็แม่เดียวนะครับ คอกนี้ก็เนี่ย ประมาณเนี่ยเรามองอย่างเงี้ยก็จะประมาณ 300-400 400-500 นะ ที่ติดในกระมังเนี่ยครับแต่เวลาเขาโตฝ่าเขาจะโตฝ่าเราจะจับ เอาขึ้นฟอร์มได้ขึ้นโชว์ตัวได้นะครับก็เหลือ หลักร้อย เต็มที่นะครับว่าจะประมาณเนี้ยหลักร้อยหลัก200แล้วแต่ก็จะต้องตายครึ่งหนึ่ง 50% นะครับก็มีการร่วงมีการอะไรปกติครับลูกปลา ก็จะผมจะใช้ แม่ปลาอายุ3เดือนครึ่งถึง4เดือนนะจะไม่ใช้แม่ปลาแก่นะครับเพราะว่า ใช้แม่ปลาแก่เนี่ย บางที การเพาะการอะไรเนี่ยผมว่า ถ้าให้จำนวนเยอะเนี่ยแม่ปลาที่สาวๆหน่อยอายุไม่เยอะจนเกินไป ลูกปลาจะได้จำนวนเยอะฝ่าแม่ปลาที่ค่อนข้างแก่ ก็จะมีลูกไหลนะลูกไหลก็จะว่ายอยู่นะ ที่ตายก็ไม่มีปลาลูกปลานี้ไม่สามารถกินลูกไหลเป็นลูกไหลตายได้นะครับลูกไหลแช่แข็งก็กินไม่ได้นะ ไม่สมควรที่จะให้กินเลยนะครับเขาจะกินแต่ลูกไหลเป็นๆลูกไหลตัวใหญ่เนี่ยเขาไม่กินนะเขาจะกินลูกไหลที่ออกมาจากลูกไหลอีกทีหนึ่งเป็นลูกของลูกไหลนะครับ ปลาถึงจะกินได้ เวลาเขากินอิ่มเนี่ยสังเกตง่ายๆปลาเวลากินอิ่มเขาจะมาลอยหน้าน้ำเขาจะมาลอยหน้าน้ำแต่ถ้าปลาที่กินไม่อิ่มต้องการอาหารเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยว่าเขาจะอยู่ใต้น้ำเขาจะหาอาหารกินที่เขาอยู่ใต้น้ำคือว่าเขาจะเก็บเศษอาหารตามใต้น้ำกินนะครับ ถึงเราจะให้ไข่แดงต้มสุกจมลงน้ำเดี๋ยวเวลาเขาหิวน่ะลูกปลาเขาก็จะมา เก็บกินเองนะครับเขาก็จะลงไปเก็บกินใต้น้ำเอง ใส่น้ำครึ่งกระมังจะใส่เต็มกระมังก็ได้นะครับแต่แนะนำนะครับขั้นอย่างน้อยนะครับประมาณเบอร์90เนี่ย ใส่สักครึ่งกระมังจะดีฝ่าเพราะว่า น้ำจะช่วยในการไม่ให้น้ำเสียได้เพื่อนๆถามว่าใส่ออกได้ไหมออกก็ใส่ได้นะครับแต่ผมก็ไม่เคยใส่นะ ก็ใส่ออกแต่ควรที่จะเปิดให้เบาที่สุดนะครับไม่ควรที่จะเปิดออกให้แรงนะเปิดแค่ขึ้นมาที่พอแล้วครับขึ้นแบบเบาๆครับค่อยๆขึ้นแต่ถ้าเปิดแรงเนี่ยปลาอาจจะ น็อกได้นะครับ ก็ไม่เหมาะนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่นะ ก็จะประมาณนี้วิธีการดูแลก็แบบง่ายๆนะครับ ดูแลให้พ่อดูแล แต่อย่างเพื่อนๆอยู่ในที่ปิด ในแบบในห้องในอะไรไม่มีลูกน้ำยุงลายดูแลเพาะน้อยๆเงี้ย ไม่มีแมงปอ บินเข้าไปไม่มีการไข่แมงปออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเอาพ่อไว้ก็ได้นะ ทำไมถึงต้องเอาพ่อไว้ก็เหตุผลเนี่ยเพราะจะเป็นพวกดูแลพวกศัตรูที่จะมาทำร้ายลูกปลานะครับพอแมงปอน้ำเขาลงมาไข่เงี้ย เขาจะเจริญเติบโตค่อนข้างเร็วกว่าลูกปลาลงมาไข่ปุ๊บออกเป็นตัวปุ๊บเขาก็จะกินลูกปลาเรานะครับผมก็เลยต้องเอาทิ้งพ่อไว้ ประมาณ15วัน เพื่อให้ลูกปลาตัวค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาก่อนถึงได้เอาพ่อออก เพื่อให้พ่อปลาเนี่ยดูแลพวกลูกน้ำยุงลายแมงปอน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้มาทำลายลูกปลาเรา แต่ถ้าในห้องปิด ในที่ไม่มียุงไม่มีอะไรก็เอาพ่อปลาออกได้เลยนะครับพ่อปลามีหน้าที่แค่ตอนฟักไข่อย่างเดียวเขาจะช่วยลูกปลาตอนฟักไข่อย่างเดียวนะครับ ก็หน้าที่ตอนหลังเนี่ย ถ้าเราไม่กลัวเรื่องแมงปอน้ำหรือลูกน้ำเราก็ไม่จำเป็นเอาพ่อปลาไว้ ก็ประมาณนี้ครับ การดูแลก็แบบง่ายๆเลย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู ลูกปลาที่เราย้ายลงมาในบ่ออนุบาลนะครับ ว่าหลังจาก4วันแล้วที่เราย้ายมาแล้วเราจะดูแลยังไงนะก็ดูแลแค่เรื่องอาหาร เรื่องน้ำ คอยเติมน้ำเขาอย่างเดียว อาหารก็ไม่ควรให้เยอะนะครับ ให้เยอะจนเกินไปน้ำเน่าเสียลูกปลาร่วงหมด อันนี้พ่อปลา ถ้าอยู่ที่โล่งแจ้ง ก็ควรจะไว้พ่อปลาอย่างน้อย15วัน เพื่อให้ดูแลศัตรูที่จะมาทำลายลูกปลาเราแค่นั้นเองครับ ก็จะประมาณนี้คลิปนี้ คลิปหน้า ผมจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับ เดี๋ยวไว้เราติดตามกันคลิปหน้านะครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะ สวัสดีครับทุกคน